สวัสดีครับ ตาชัยหาอยู่หากินครับ มื้อนี้รอบเช้าครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิพ่อเฮ็ดหยังแน่ครับนี่พามาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ รอบนี้สิมานบ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ กำลังเข้ามาที่แรกครับ กำลังส่องหาอยู่ครับนี่ คันมันสิมานก็เห็นเลยแหละครับนี่นี่ ครับนี่ดอกแรก เห็ดปวกครับนี่ โอ้ ยามมันสิมาน เข้ามามันก็พอเลยแหละครับ นั่งขึมๆอยู่ครับนี่ นะครับ เห็ดปวกครับนี่ หมูมันต้องมีแหละครับ ดอกเลขแหกมันก็ได้คือเก่าแหละครับ ปกติมันจะออกเป็นหมู่ครับต้องเคลียร์หาอีกครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดกับแป้งครับนี่ แป้งก็เอาครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดกับแป้งคือกันครับนี่ ดอกขาวจานพานนี่ครับ ครับเฮ็ดกับแป้งคือเก่าแล้วครับนี่ ดอกกำลังงามนะครับ ขาวจานพัน ก็เฮ็ดพวกคือกันครับ แม่งกินจะเกือบหมด ตัวนี้มันเฮ็ดปวกครับ ลงเหลือมาได้จังไดนี่ อืมอันนี้เห็ดท่านครับน้อง สีดำๆน้อยๆครับ ครับ นี่ ดอกหนึ่งครับ เห็ดทานเฮือนครับ แนมยากครับมันดำ ข้างหลังสิก็มีครับ นี่ ครับอยู่ใต้ใบไม้ครับ เปิดออกมาก็ดำปื้อๆแล้วครับนี่ โอ้ อีกทั้งทีก็แม่นครับ ไต่ใบใหม่ครับนี่ ครับตัวนี้ก็เฮ็ดน้ำหมากครับ แดงเฮียนๆขึ้นน้ำหมากแหละครับ โอ้นี่อีกแล้วครับ เห็ดแป้ง ขาวจันพัน เห็ดหาดเพิ่นวะ นี่ครับ ดอกงามๆคือกันเลยครับนี่ กินได้คือกันครับ โอ้ย ดอกหนึงครับ ลังแหล่ครับนี่แหล่ปื้อๆครับ พี่พี่กับแม่นครับ ลังแหล่แท้ครับ กับนี่เห็ดปวกลงเหลือครับ ดอกบานบาน บานแต่ก็งามอยู่ครับบ่ทันเนา นี่สีกระแม่นครับ เห็ดน้ำหมาก เห็ดแป้งครับ อืมกระแม่นครับเห็ดกระแป้งด้วยกันโอ้แม่งกินกาหมดแล้ว ครับมื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรอยู่ครับนี่ ก็ได้แล้ว เศร้าแล้วแรงอยู่ครับ ครับแจ้งแล้วก็สิกลับบ้านแล้วครับบ้าน ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจให้ตาชัยหาอยู่หากินครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ